บุคคลที่มีลายมือลักษณะนี้ เป็นผู้ที่มีวาสนา มีบารมี ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งถึงขั้นระดับสูง ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นระดับสูง ได้ตำแหน่งสูงขึ้น เทียบเท่าตำแหน่งนายพล ถ้าเป็นผู้พ่อค้าก็จะค้าขายดี ถ้าเป็นผู้หญิงก็ตำแหน่งคุณหญิงคุณนาย ให้ดูลักษณะลายมือแบบนี้ เส้นพุธคู่ขนาน ผู้ใดที่มีเส้นพุธคู่ขนานลักษณะนี้ ก็จะได้ตำแหน่งเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น นับว่าเป็นผู้ที่มีบุญวาสนา ใครที่กำลังเลื่อนตำแหน่งให้ดูลายมือของท่านว่าท่านมีเส้นคู่ขนานอย่างนี้ไหม ถ้ามีก็อย่าท้อถอย มุ่งมั่นทำงานต่อไปแล้วท่านจะประสบผลสำเร็จได้แน่นอน สำหรับวันนี้อาจารย์นันท์ Master Coach NLP สวัสดีค่ะ